ถ้าจะทำอะไรสักอย่าง ที่มันดีมันงามสักหน ไม่เห็นต้องแคร์ไม่เห็นต้องกังวลอะไร แม้เราอาจเป็นเพียงหยดน้ำหยดหนึ่งซึ่งดูไม่มีความหมาย แต่ถ้าไหลรวมกันเป็นแม่น้ำสายใหญ่ก็ไม่มีอะไร ที่อาจต้านทาน ถ้ามันดีก็ทำเข้าไปไม่ว่ายังไงมันก็ต้องได้ดี เพียงแต่วันนั้นไม่ใช่วันนี้แต่มันต้องดีเขาสักวัน ถ้ามันดีถ้ามันงดงามก็สู้ก็ทำเอาให้มันสุดฝัน และคงไม่นานและคงไม่นานวันนั้น ต้องกลายเป็นจริง
จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง คือวันนี้ วันที่ดี ที่เราเฝ้าค้นหา วันที่เรา ตัดสินใจเข้ามา เข้ามาหา เส้นทางที่แท้จริง ในวันนี้ท้องฟ้าดูสดใส เหมือนหัวใจ ของเราในตอนนี้ ต่อจากนี้เราจะสร้างบารมี เวลาจากนี้ เปลี่ยนทุกนาที เป็นทุกนาทีที่ดีที่สุด หากน้ำตา จะไหล รินออกมา ให้รู้ว่าคือน้ำตาแห่งความภูมิใจ เพราะสิ่งนี้คือสิ่งเดียวที่ทำให้ได้ตอบแทนที่พ่อแม่ให้ไว้ ทำให้เราตลอดมา เส้นผมที่หลุดลงจากเราไป เพิ่มความมั่นใจ ว่าไม่มีวันก้าวถอยหลัง สายน้ำที่รดลงมาคือพลัง ล้างความหลังล้างอดีตที่ผ่านมา หากน้ำตาจะไหล รินออกมา ให้รู้ว่าคือน้ำตาแห่งความภูมิใจ เพราะสิ่งนี้คือสิ่งเดียวที่ทำให้ได้ตอบแทนที่พ่อแม่เคยให้ไว้ ทำให้เราตลอดมา หากน้ำตา จะไหล รินออกมา ให้รู้ว่าคือน้ำตาแห่งความภูมิใจ เพราะสิ่งนี้คือสิ่งเดียวที่ทำให้ได้ตอบแทนที่พ่อแม่เคยให้ไว้ ทำให้เรา ตลอดมา เส้นผมที่หลุดลงจากเราไป เพิ่มความมั่นใจ ว่าไม่มีวันก้าวถอยหลัง สายน้ำที่รดลงมาคือพลัง ล้างความหลังล้างอดีตที่ผ่านมา สายน้ำที่รดลงมาคือพลัง ล้างความหลังล้างอดีต ที่ผ่านมา ภาพในวันนี้ จะอยู่กลางใจตลอดไป
ใจหลานนะคะที่บวชให้ ยายค่ะ ต้องให้ของขวัญยายของขวัญแม่ที่สุด ของขวัญอันยิ่งใหญ่เลยค่ะ
รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจที่เห็น ลูกๆของเราที่ได้เข้ามาศึกษาในพุทธศาสนา เพื่ออบรมทำจริยธรรมหรือว่า สิ่งต่างๆที่ ข้างนอกไม่ค่อยดีแต่เข้ามาทางนี้คิดว่าดี พ่อก็ภูมิใจที่ ลูกได้มาอยู่ตรงนี้ ที่เขาบอกว่าจะมาบวชตรงนี้ก็คือดีใจแล้วก็ภูมิใจตั้งแต่วันที่เขาบอกแต่มาวันนี้ก็ดีใจที่สุดเลยครับ
อ่าวันนี้ปลื้มมากเลยค่ะ <laughs> เขาบอกว่าเขาจะบวชนี่ดีใจมากเลยปลื้มมากเลย บอกไม่ถูกเลย
ปลื้มครับก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ได้บวชนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นบวชเณรแต่ก็รู้สึกว่า สองเดือนที่ จะต้องบวชนะครับจะตั้งใจเลยครับ
ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าแบบปลื้มมากๆเลยครับถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่วันบรรพชานะครับแต่ว่าแบบมันซึ้งมากๆเลยเดินแบบมือสั่นเลยครับ ก็มีความภาคภูมิใจครับที่ว่าสักครั้งหนึ่งที่เราได้ทำเพื่อพ่อเพื่อแม่ครับ
รู้สึกดีมากๆครับเห็นแบบเห็นบรรยากาศพิธีแล้วก็รู้สึกปลื้มมากครับจดจำ ฝังลึกในจิตใจเลยครับ
ครับก็ภูมิใจมากนะครับที่ได้บวชให้พ่อให้แม่ กับ การเกิดมาชีวิตหนึ่งของลูกผู้ชายก็ต้องบวชให้พ่อให้แม่ครับทดแทนพระคุณของพ่อของแม่ครับ
มาได้เข้าได้เข้าพิธีปลงผมนะครับวันนี้รู้สึกปลื้มมากๆ รู้สึกดีมากๆเลยก็มีพระอาจารย์ให้คำแนะนำดีๆ ให้ข้อคิดต่างๆ แล้วก็ ให้ความช่วยเหลือให้ ไม่ว่าจะเป็นคำคำที่ผมแบบผมต้องการปรึกษาท่านก็ท่านก็ให้คำปรึกษาทุกอย่างรู้สึกปลื้มมากๆอยากให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ต่อไปทุกรุ่นนะครับ